แอนแอนแอ
มันสำคัญขนาดไหน
น
โลหินอียิปต์โบราณในสุสานที่โมซุล
ของดีราคาถูกมาแล้วมีใบรับประกันมันเป็นรุ่นใหม่ นะครับ
ทำไมอะไร
รุ่นใหม่ของแท้ต้องมีใบรับประกัน แล้วก็หนึ่งสี่หกหนึ่งเนี่ยนะจะบอกว่า ผมเนี่ยไปตามอยู่เป็นปีเลย
จะนานแค่ไหนก็เท่านั้นแหละ
ไม่มีจนมีรุ่นใหม่นี่ออกมาก็เลยซื้อ ตัวนี้ถ้าใครไปศึกษาจะเป็นตัวหนังที่
นายขโมยของฉัน
เป็นรุ่นใหม่ที่หนังที่แบบว่า
เคยคิดถึงคนอื่นที่ไม่ใช่
ไม่ใช่หนังเรียบอะ เป็นหนังแบบว่ามีรอยขูดขีดได้ แต่ว่าคืนนี้มันยังไม่ค่อยได้ใส่ก็เลย ก็เลยแทบจะไม่มีรอยเลยแต่คือผมดันไปซื้อรุ่นอื่นมาแล้วอะนะ
ราชัน
ก็เลยอยากจะขายมัน
จะขายได้สักเท่าไหร่
ใส่ไม่ถึงสิบหนเลย ก็เรื่องราคาเดี๋ยวบอกไว้คร่าวๆก็คง
ดิฉัน ดรเจนนิเฟอร์ ฮอลซีกำลังทำการวิเคราะห์เบื้องต้นถึงโลงหินอียิปต์โบราณที่ค้นพบในเขตจังหวัดนิเนเวห์ตอนเหนือของอิรัก อักษรภาพชี้ชัดว่าเป็น
ใส่ไม่ถึงสิบหนเลยนะ
ราชอาณาจักรใหม่ บอกว่ามเหสีของกษัตริย์
มันเป็นรุ่นถ้าจะศึกษาดูดูตามในใบนี้เลยครับ
ได้ตายในขณะคลอด
เนี่ย capture ไว้หรือว่าอะไรเนี่ย
รัชทายาท
เอ่อ
ธิดา
นั่นวันที่ ซื้อที่ช็อป นั่นเบอร์โทรศัพท์ผม
นาง
หนึ่งสี่หกหนึ่งเนี่ย รหัสนี้เลย G อะไร C H แล้วก็แปดเนี่ยไปศึกษาดูนะ แปดนั่นคือเบอร์ของมันนะครับ แต่จะบอกว่าตอนซื้อมาเนี่ยผมเป็นคนใส่รองเท้าเบอร์เก้า แต่พอไปลองเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าเบอร์เก้านี่หลวมใส่แล้วจะหลุดตรงส้น นั่นหมายความว่าคนที่ใส่รองเท้าเบอร์เก้าเนี่ย ควรจะซื้อ คู่นี้นะ เพราะผมเป็นคนใส่รองเท้าเบอร์เก้าหรือเบอร์สี่สิบสามอะนะ อ่า คือคู่เนี้ย ผมผมมาใส่รองเท้าเบอร์เก้าแต่มันเป็นเบอร์แปดของ dr.martens
ได้ยินไหมที่ฉันถามนายว่าทำ
แต่หรืออีกในหนึ่งผมจะบอกว่าถ้าคนใส่ รองเท้าเบอร์แปดเลยได้คู่นี้ไปนะ รองเท้า dr.martens มันเป็นคนนิยมใส่เขาจะใส่กับถุงเท้าหนาๆอยู่แล้ว มันก็น่าจะพอดีใส่กันได้ สรุปว่าก็บอกรายละเอียดไว้ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกทีที่ห่อเห่ออยู่หมด ผมให้ทั้งกล่องเลยนะ ซื้อมายังไม่ถึงปีดีเลย เพิ่งออกมาใหม่ไม่นานนี่ ก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ใน นี้ด้วยหรืออาจจะพิมพ์ไว้ด้วยก็ได้ก็ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เก้า เก้า สาม หก สี่ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เก้า เก้า สาม หก สี่ นะครับ ผมชื่อป๊อปโทรมาได้เลยถ้าอยากได้ก็ เดี๋ยวเรื่องราคาบอกคร่าวๆก็ ไม่อยากให้ต่อแล้วนะ บอกไป สามพัน ก็แล้วกัน ราคาก็เห็นที่ป้ายอยู่แล้วว่าซื้อมา ห้าพันเก้าร้อย นะ บอกปากเปล่าไปก่อนถ้าอยากได้จริงๆ เดี๋ยวมาว่ากัน แต่คือว่าถามว่าจะติดปัญหาว่า เฮ้ยสภาพมันโอเค แต่ว่าเราเอาไปใส่แล้ว คือ อยากจะบอกว่าไง เดี๋ยวโทรมาคุยกันดีกว่า ถ้าอยากจะได้ ขอให้ใส่ได้ ผมก็ไม่ได้ไว้ขายแล้วอยากจะรับคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าจะโอนเงินไม่โอนเงินก่อนเปล่า หรือว่า ถ้าจะให้ดีก็เอาง่ายก็นัดไปเจอกันลองตรงนั้น แล้วก็ ก็ตามทั่วไปนะ คนขายรองเท้าเยอะแยะที่นัดไปเจอกันตามห้างสรรพสินค้านะครับ ลองของเรียบร้อยแล้วเอาไม่เอาค่อยจ่ายเงิน อ่า มีหลายยี่ห้อก็ทำกันอย่างนี้แหละ ก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่บอกไปเลย นี่รุ่นใหม่สุด ที่เลือกตัวนี้เพราะมันคลาสสิกสุดนะนะ มันมีออกมามันเป็นยังไงอะ พื้นเป็นหยักๆเหมือนฟันปลาอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไหวนะครับ ใส่ไม่ถึงสิบหนเลย ก็ ผมอยู่จังหวัดนนท์นะ ถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็คงจะหมดสิทธิ์ละ อยู่เขตกรุงเทพก็เจอกันที่ ห้างดังๆได้เลย อุตส่าห์ขับรถไปหาคงไม่ <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะลดให้ป่ะ สามพันนี่ก็ถูกจะแย่อยู่แล้ว รองเท้าแห่งตำนาน รองเท้า dr.martens